คนละเท่าไหร่ก็ได้มาเท่าไหร่สองเขาบอกสองแสนเท่าไหร่ สองแสนห้าท่านนายกเลยนะ
ซี ไอ ชุมชนมั่นคงพัฒนาแห่งนี้ค่ะเรียนเชิญร่วมบันทึกภาพคนสักสองสามท่านนะคะมาร่วมบันทึกภาพนิดนึงนะคะ ซึ่งนะคะตัวแทนชุมชน มีคนไหม หมายถึงว่าจะมีคนป่วยมาไหมคะมี
และขณะนี้พี่น้องประชาชนรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นชุมชนมีการตื่นตัวกันมาก นะครับได้ไปเร่งดำเนินการ เราจังหวัดร้อยเอ็ดนะเป็นจังหวัดแรกนะครับที่เรามี สถานกักโรคชุมชนหรือหรือผมขออนุญาตเรียกว่า ซี ไอ หรือ Community Isolation เนี่ยครบทุกตำบลแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับ มี ศูนย์พักคอย อยู่ตรงข้ามเนี่ยแม่ รู้สึกกังวลใจอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะก็ดีค่ะหมายว่าเราก็ดูแลช่วยกันอย่างนี้ค่ะ
ทำไมถึง ไม่กังวลใจครับไม่กลัวโควิดปลิวมา
ไม่กลัวหรอกค่ะ <laughs> เพราะต่างคนก็ต่างอยู่
เหรอ
ค่ะ
ตามท้องถนนยิ่งเยอะ
เราก็อยู่ส่วนเขาก็อยู่ส่วนเขา
ที่ตลาดที่ห้างยิ่งเยอะ
ค่ะ
อ๋อ
กว่านี้เราไม่รู้เลยว่าใครเป็นอะไร
นะ คิดดี
ในนี้เรายังรู้ว่าเขาอยู่ในนี้
นี่
มัน
เขาเป็นเราก็ไม่ไปใกล้เขาก็ได้ก็แล้วกันอ่ะ
อ่า
ไม่เป็นไร
นะ
แล้วคนในชุมชนนี้เขาว่ากันไงกัน
บางคนเขาก็พูดอยู่ค่ะเขากลัวก็เราเราขี่รถผ่านก็ธรรมดาอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรเพราะเราไม่ได้เข้าไปหาเขาใช่ไหมคะ
ทำความเข้าใจกับชุมชนอยู่ค่ะ
เราก็บอกเขาว่าต่างคนก็ต่างอยู่เราก็ขี่รถผ่านต่างคนต่างไป
เราก็ป้องกันตัวเรา
ดีแล้วดีใจไหมที่
คนร้อยเอ็ดต้องช่วยเหลือกัน
ก็ดีใจไหมที่ลูกหลานเราจะไปรักษาตัวตอนนี้รู้ไหมเขาลำบากอยู่กรุงเทพ
เราคนร้อยเอ็ดไม่ทิ้งกัน ค่ะรู้อยู่ค่ะ
จ้า คนจากกรุงเทพ
แล้วก็ทุกคนเข้าใจเข้าใจในสถานการณ์ว่าสถานการณ์ตอนนี้มันต้องช่วยกันทุกคน เป็นเป็นผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีถ้าคิดว่าอ่ะเราอยู่ตรงนี้เรายังทราบว่าใครที่ติดเชื้อออกไปข้างนอกยิ่งไม่ทราบเลยด้วยซ้ำเดินผ่านไปผ่านมายังไม่รู้ว่าใครติดเชื้ออย่างนี้เราสามารถป้องกันตัวเองได้นะเป็นแนวคิดที่ดีมากๆแล้วมั่นใจว่าชุมชนตรงนี้แหละเป็นชุมชนที่ช่วยช่วยในเรื่องของสถานศูนย์แพทย์ศูนย์พักคอยตรงนี้ของเราได้ดีที่สุดนะฮะในชุมชนที่ที่มีความเข้าใจเช่นนี้นะครับก็ครับ
แบ่งแยกโซนยังไงคะ
แบ่งแบ่งเป็นอาคารสองหลังอาคารสองหลังเป็นอาคารของฝ่ายหญิงแล้วก็ชายครับ
อ๋อ สามสิบสี่เตียง
ห้องน้ำแยกกันชัดเจน
ไหนมาดูแล
มีเจ้าหน้าที่ทีมงานของศูนย์แพทย์ของเทศบาลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการเฝ้าดูแลให้นะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะฮะแล้วก็มีการจัดสัดส่วนว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยจะอยู่ของส่วนของผู้ติดเชื้อ และเจ้าหน้าที่แพทย์ก็อยู่แยกกันต่างหากชัดเจนนะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อก็จะมีรั้วรอบขอบชิดชัดเจนเลยนะครับไม่ได้ออกมาข้างนอกไม่ไม่ไม่มีนะครับแล้วก็ในการใช้ชีวิตก็ใช้ชีวิตอยู่อยู่ในนั้นเรามี เครื่องอำนวยความสะดวกในเรื่องของของความเป็นอยู่เนี่ยอย่างอย่างน่าจะครบถ้วนที่สุดนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ศูนย์นี้เราใช้ทำอะไร
ศูนย์นี้เมื่อก่อนเริ่มต้นเนี่ยเป็นทั้งศูนย์แพทย์ของเป็นคลินิกง่ายๆคลินิกของชุมชนของชุมชนมั่นคงพัฒนานะครับแล้วก็ในส่วนหนึ่งอาคารหนึ่งจะเป็นอาคาร เหมือนโรงเรียนอนุบาลนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้แล้วแล้วก็มีหอประชุมของทางชุมชนมั่นคงพัฒนานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอาคารสองอาคารเนี่ยชุมชนมั่นคงพัฒนานี่ใช้อยู่ตลอดนะฮะแต่เสียสละมากๆเสียสละมากๆเพื่อพี่น้องในชาวจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับโดยให้จัดตรงนี้เป็นศูนย์พักคอยนะครับแล้วก็มีความเข้าใจนะชุมชนมั่นคงพัฒนาเนี่ย ชุมชนเองมีความเข้าใจว่าการอยู่ร่วมกันการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็การเอื้อประโยชน์ที่สามารถทำได้เพื่อคนอื่นเนี่ยผมว่า ท่านเขามีความเข้าใจอย่างดีครับ
ร้อยเอ็ดรักกัน โอเคได้